ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋ผูกพัทธสีมานะครับตอกโค้ดนะด้านหลัง วัดสามงาม เนื้อทองแดงนะครับ ตอกโค้ดด้านหลังสวยๆเอา800นะครับ800บาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับหลังพปล หลวงพ่อเกษมหลังพปล ตอกโค้ดด้านหลัง สวยๆนะครับพระสวยผิวเดิม จมูกโด่งนะ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะครับคุกเข่าสามชาย หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ คุกเข่าสามชายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ สวยผิวเดิมนะครับ 2,500 นะครับ 2,500 บาท เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อมุ้ยปี12วัดดอนไร่นะเหรียญลูกไข่ ทองแดงกระไหลทองนะครับ ทองแดงกระไหลทอง ด้านข้างเนี่ยจะต้องมีเนื้อ ปิ้นๆหน่อยหนึ่งนะครับ ทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อมุ้ย 4,500 บาทนะครับ 4,500 เต่าหลวงปู่หลิว90แต่ยึด90 ปีนะครับแต่ยึด90 ปีหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง นะเอา800 บาทนะครับ800 บาท พระกริ่งไตรโลกนาถนะครับมูลที่สมเด็จ นะอันนี้เป็นพระของ หลวงปู่มหาศิลานะครับไตรโลกนาถหลวงปู่มหาศิลา ประธานชื่อเป็นมงคลปี67นะครับ กริ่ง หลวงปู่มหาศิลา เอา900นะฮะ900 บาทนะด้านหลังมีเลขโค้ดนะครับ3735 900 บาท กริ่งไตรโลกนาถ หลวงปู่มหาศิลา ขุนแผนหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับ ขุนแผนหลวงพ่อตัดวัดชายนาเอา400นะฮะ400 บาท ได้เป็นรุ่น2นะถ้าจำไม่ผิดนะ400 พยัคฆ์เขี้ยวดาบเนื้อแร่นะครับของหลวงปู่กาหลงปี49พยัคฆ์เขี้ยวดาบ ก้นเนี่ยมีหนังเสือแปะหนังเสือมา พยัคฆ์เขี้ยวดาบหลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้ว 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท มี ติด หนังเสือที่ก้น เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับหลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็น หลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นปี26เอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท สวยๆชุบนิกเกิล ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีปี17 700 บาทนะครับ ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีปี17ผิวสวยนะครับ700 บาท หลวงพ่อสุด หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเอา 1,600 บาท หยดน้ำหลวงพ่อสุด ปี22นะครับ หยดน้ำหลวงพ่อสุดปี22 1,000 บาทนะ 1,000 บาทสแตม หลวงปู่หมุนพุกเสกนะครับปี42สแตมพระพุทธชินราช หลวงปู่หมุนพุกเสก 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท <coughs> เหรียญอย.นะครับหลวงปู่ดูอธิษฐานจิตร่วมอธิษฐานจิตนะครับ700อย.เป็น ลงยานะครับเคลือบ เหรียญหลวงพ่อแบน วัดเดิมบาง พ่อกวยเสกนะครับพ่อกวยร่วมเสกหลวงพ่อแบนเดิมบาง เอา600นะ600 บาท ชินราชหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับเนื้อดินปิดทอง700 บาทชินราช700สมเด็จ พระครูสุพจน์นะครับวัดสุทัศน์หลังยัน สมเด็จพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ หลังยันเอา900พระกุวัดเลียบนะครับพระกุวัดเลียบ พระกุวัดเลียบ พระกุวัดเลียบ เอา900แล้วกัน เหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน หลวงพ่อเกษมเนื้อเงิน มงคลเกษม83นะครับปี2537นะครับเนื้อเงินนอนกล่อง 1,200นะครับ1,200เหรียญชินราชปี43หลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับ ชินราชเนื้ออัลปาก้า500หลวงพ่อทูลนะพระชัยวัดหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรปี18หลวงปู่โตปลุกเสกเนื้อนวะโลหะนะครับ800 บาท800หลวงปู่แหวนนะครับสภาพสวยปี17เนี่ยเอา600นะ600 บาท สวยมากนะ600เจ้าแม่กวนอิมนะหลวงพ่อวิริยังนะแกะเป็นเจ้าแม่กวนอิม นะเจ้าแม่กวนอิม700นะครับ700เจ้าแม่กวนอิม700 บาท คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง คำข้าวรุ่น2นี่เอา700นะฮะ700 บาท หน้าตาติดชัดนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อพัด วัดพัฒนาปี05นะครับพ่อท่านคล้าย จัดสร้างนะครับหลวงปู่ทิมร่วมเสกปลุกเสกพิธีใหญ่พ่อท่านคล้ายหลวงปู่ทิมร่วมเสก แต่เป็นพ่อท่านคล้ายจัดสร้างนะหลวงพ่อพัดวัดพัฒนา ปี05นะครับหลังยันแบบนี้ เขียนว่าหลวงพ่อพัดนะครับวัดพัฒนาปี05เนื้อว่านนะครับ เอา800นะได้800 บาทนะใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ